ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง กะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้เจี๊ยบกะพาพี่พาน้องมาทำบุญเนาะค่ะ เปิดโชคเปิดลาภตามสถานที่ต่างๆ เนาะค่ะพี่น้อง ก็ขอให้พี่น้องเอฟซีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะ โชคดีร่ำรวยค่ะพี่น้อง มื้อนี้กะกลับมาอีกครั้งเนาะค่ะ ศาลพระรถเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาไหว้มาตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆ กันค่ะ เดี๋ยวไหว้ธูปห้าดอกเนาะค่ะพี่น้อง ขอให้มื้อแลงมีโชคมีลาภเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดจะไปตำนอยเนาะค่ะ เมื่อวานตำลาวเนาะค่ะพี่น้อง ข้ามแม่น้ำโขง เดี๋ยวมารอเบิ่งว่ารัฐบาลเนาะค่ะ จะไปในทิศทางที่ให้ไปบ่เนาะค่ะพี่น้อง แนวทางรัฐบาลกะลงให้แล้วเนาะค่ะ สามารถเบิ่งในช่องทางทุกช่องทางกะแล้วแต่เจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้อง ถ้ามื้อแลงแตกสามตัวตรงตำนอย เดี๋ยวจะกลับมาอีก ถอดเกิบก่อน นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ บุญกุศลใดที่ข้าพเจ้าได้เฮ็ดได้สร้างมา ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แม่นางไม้ แม่นางตะเคียน ครุฑเทวดา ทุกดวงจิตที่อยู่ ณ สถานที่แห่งนี้ มื้อนี้มาขอพรเปิดโชคเปิดลาภ ขอให้มีโชคมีลาภแตกสามตัวตรง หากมีโชคมีลาภมื้อแลง แตกสามตัวตรงฮานอย จะกลับมาถวายผลไม้ไก่คู่หนึ่ง สาธุ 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 เข่าก็บ่ค่อยดี สามตัวตรงต้องเป็นของเจี๊ยบละมื้อแลงนี่ ตำนอย ขออนุญาตนะเจ้าค่ะ สาธุ สามตัวตรงเด้อมื้อแลง ได้อยู่แล้วล่ะ ทำไมจะไม่ได้ ยังไงมันก็มีอยู่แล้วล่ะ ถ้ามีโชคมีลาภเดี๋ยวจะถวายผลไม้ไก่คู่หนึ่ง มื้ออื่น สาธุ มื้ออื่นก็ได้มาอีก เฮงปังแน่นอน เคยมาแล้วรอบหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง โชคดีร่ำรวยค่ะ ขอหน้าที่การงาน ขอโชคขอลาภ งวดที่แล้วมาขอ 22 มันออกฮานอย <laughs> เดี๋ยวเฮาลงไปสระน้ำแป๊บหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง มันเป็นความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคลเด้อ ผู้ใดบ่เชื่อก็บ่เป็นหยัง ปลามีแต่ตัวใหญ่ๆ เสร็จจากหม่องนี้เดี๋ยวเราจะไปเนินพระธาตุแล้วก็ศาลนาง 12 เนาะค่ะ ก็มีคนเอาดอกมงดอกไม้ เขาเอาใส่จานมาลอยบ่ อ๋อ หนูเคยอธิษฐานจิตอยู่ แต่หนูก็ได้แหละ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะเนาะ แต่เย็นนี้จะเอาสามตัว เอาให้แตกสามตัวตรงเด้อ เอาให้ร่ำ เอาให้รวย ความเชื่อความศรัทธาไผมันเด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่เชื่อก็บ่เป็นหยัง สำหรับผู้ใดที่เชื่อก็ฝากคอมเมนต์ไว้แหน่ว่าเชื่อเนาะค่ะพี่น้อง ขอให้โชคดีร่ำรวยค่ะ บุญใดเฮ็ดมาก็ขอให้ไปหนุนดวงเปิดโชคเปิดลาภให้พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน พอข้อยเว้าแล้วปลา เห็นปลาบ่ ขึ้นมาเป็นฝูงเลย เห็นบ่ ก็เพิ่นก็มาเอาส่วนบุญนั่นล่ะ ก็ความเชื่อ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ กายะ วาจา จิตตัง อะหัง วันทา สาธุ สาธุ ข้าแต่ท่านปู่นาคราช อยู่ใต้เมืองบาดาลแห่งนี้ มื้อนี้ลูกหลานมาขอพรเปิดโชคเปิดลาภ ขอให้ลูกแตกสามโตตรงรัฐบาลหวยที่แทงไป ขอให้มื้อแลงลูกมีโชคมีลาภแตกสามโตตรงฮานอย VIP ถ้าลูกมีโชคมีลาภ ลูกจะกลับมาทำบุญถวายพวงมาลัย ถวายผ้าไตรให้ชุดหนึ่งนะเจ้าค่ะ สาธุ สาธุ ขอ VIP เด้อปู่สามโต มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้อง เพราะว่างวดก่อนกะมาตั้งจิตอธิษฐานอยู่หม่องนี้กะได้โชคได้ลาภสามโตสองโต อาทิตย์นั้นถืกเลข กะถืกเลขคู่มื้อ แต่ว่ามันกะได้บ่ค่อยหลายเนาะค่ะพี่น้อง กะบ่ถึงหลักล้านเนาะ ความเชื่อความศรัทธาไผมัน เดี๋ยวมื้ออื่นมีโชคมีลาภเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮากลับมา แต่ว่าคิดว่ามื้อแลงมีโชคมีลาภแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ มื้อแลงตำนอย ผู้ใดมักหยังก็ไปซื้อเอาเด้อพี่น้อง แต่หลักๆ ก็สนับสนุนหวยรัฐบาลเนาะค่ะ ลอตเตอรี่ หาทางขึ้นก่อน ก็มีคนเอาดอกมงดอกไม้มาลอยเนาะ เขาเจ้าก็อาจจะมาอธิษฐานจิตไว้เนาะ ได้อยู่ดอกเจ้า บรรยากาศรอบๆ เนาะค่ะพี่น้อง ก็จะติดถนนเนาะค่ะ หน้าศาลก็จะติดถนน เดี๋ยวไปเจอกันอยู่เนินพระธาตุค่ะ